เกิดมาในวงการบันเทิงกูเพิ่งเห็นคนแรกผู้กำกับสั่งให้ตายแล้วมันไม่ตาย
ไม่ยอมตาย
จริงๆมันไม่ยอมตาย
ฟื้นเหรอฟื้นขึ้นมาเหรอ
มันฟื้น
ไม่ยอมตาย
แล้วง่ายหนึ่งภาพยนตร์ผลงานใหม่จากคุณพจน์ อานนท์ที่กำลังจะฉายในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะฮะ
ครับผม
เรียกได้ว่าวันนี้ขนทัพนักแสดงมาอย่างคับคั่งเรื่องราวจะเป็นไงขอต้อนรับคุณพจน์ อานนท์แล้วก็ทีมนักแสดงจากหมู่บ้านโคกะโหลกค่ะ
โคกะโหลกสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีทุก
ั
ร
ท่านนะค
บสวัสดีทุกคนเลยนะคัรับผมสวัส
บ
ะ
ดีครับ
แม้
ไล่เรียงไม่
สวัสดีครับ
ฉันจะไม่ได้อยู่ในกองแต่ฉันรู้ว่าเธอสร้างหมู่บ้านแล้วแล้วก็รื้อแล้วก็สร้างใหม่
ไหว
ใช่ใช่อันนั้นที่ต่างจังหวัด
ตอนแรกสร้างต่างจังหวัด สร้างที่สระบุรีไม่ถูกใจสร้างแกเข้าใจว่าสร้างทั้งหมู่บ้าน
คือสร้างหมู่บ้านใหม่ทั้งหมด
สร้าง
ฮะ
ลงเงินไปแล้วเสร็จแล้ว
หมู่บ้าน เสร็จหมดแล้ว
ใช่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แล้วก็รื้อสร้างใหม่
ไม่
เพราะอะไรเหตุผลคือ
กูว่าผู้กำกับโรคจิตค่ะอันเนี้ย
ไม่ใช่เพราะว่า มันรอคิวดารากันไงมันก็โดนพายุโดนอะไรพังหมดเราก็ไปสร้างใหม่แล้วก็ถ่ายให้จบอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะถ่ายในกรุงเทพ
อ๋อ อ๋อ
กรุงเทพก็คือย้ายจากสระบุรีมาถ่ายในกรุงเทพเลยแหละ
เออมันก็ง่ายกว่านะตัวนะ
หลังจากเปิดตัวไปไม่ได้ไม่นานกระแสก็กำลังมาแรงกับภาพยนตร์เรื่องหมู่บ้านโคกะโหลกนะฮะซึ่งโคกะโหลกเนี่ยเป็นวลีฮิตจากเรื่อง
ครับ
เล่า
The Shock เหรอคนมา เล่าเรื่องผีเหรอ
The Shock ป่ะ
ใช่ของพี่ป๋อง
ครับ
เขามาเล่าในรายการพี่ป๋องแล้วก็เล่าไปเล่ามาแล้วมันตลกไง
อ่ะ
เราก็เลยเอ้ยน่าสนใจก็เลยติดต่อกับพี่ป๋องเอามาทำเป็นหนัง
อ๋อมันมาจาก
แต่เรื่องมัน
อ๋อ
The Shock
มีอยู่แค่นี้เองในหนังอ่ะ
แต่เรามาขยายความ
เราขยายให้มันใหญ่ขึ้น
อ๋อจากเรื่องผีกลายเป็นเรื่องตลกแล้วก็เลยถูกใจตรงนี้
มันเป็นผีตลกนะเล่าไปแล้วมามันกลายเป็นตลกเลยนะแล้วมันเป็นวลีที่คนฮิตมากมดดำไม่รู้จักหรือโคกะโหลกอ่ะ
เคยได้ยิน
รู้ค่ะได้ยิน
เหรอ
ไงแต่ไม่เข้าใจความหมายว่ามันคืออะไร
เออใช่
มันเป็นมีมไงพี่น็อต
พี่พศ
มันเป็นมีม
มันคือ มันเป็นมีมที่ทุกคนถ้าได้รู้ถ้าได้ดูคลิปจนจบอะมัน get เลย
มันคือ
หรอ
ใช
อะไรอธิบายให้พี่น็อตฟังสิ
่
เอออธิบายที่มันคือยังไง
ลูก
ไม่ให้ทนายแก้วบอกก็ได้
เดี๋ยว
ทนายแก้วอธิบายที่มันคืออะไร
อย่า
อ่ะทนายแก้วและรู้เรื่อง
โคกะโหลก
มันเป็นพฤติกรรมบางอย่าง
อ๋อฉันรู้
อ๋อ อ๋อ
ฉันแปล
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โขกอ่ะอีนวัด
อ๋อ โอเคโอเค
กูจะต้องอธิบายอีกนานไหม
อ๋อโอเคโอเค แล้วไป
นี่ไงก็ชายแท้อย่างพี่ป๋องเขาเลยไม่รู้ไงเขาก็เลยถามว่า
เข้าใจคำว่าโขกไหม
ก็ถามไปเรื่อยๆอ๋อโอเค
แล้วพูดได้ไหมพูดได้ไหม
โขกอ่ะมึงเข้าใจไหมเข้าใจไหม
อ๋อโอเคโอเค เออ
คือโคกะโหลกไ
เอ
โค
ง
อ
กะโหลกก็คือโขกอ่ะ
เออ เอ้ย
พอแล้ว
มันเป็นเรื่องจริงไหม
เขาบอกในเรื่องเขาบอกเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องผีจริงๆไหม เป็นผีจริงๆ
ใช่แต่ในหนังมันก็มีอยู่นิดเดียวก็คือไปโคกะโหลกแล้วเจอผีอาแปะ ผีอาแปะเขาที่เขาเล่าในรายการพี่ป๋องว่าเขาเจอผีอาแปะก็เขายืดตัวขึ้นไปในหนังก็มี
เออ
แล้วจากนั้นเราก็ขยายหมดเลยก็ให้มันจบสนุก
ให้มัน
ฮะ
แต่มันคือ
สนุกสนานตามสไตล์
สนุกมันมาก
เป็นการดัดแปลงเรื่องราว
ขยายความ
ถูกต้องไหมมันก็คือดัดแปลง
มันไม่ได้ดัดแปลงเขามีอยู่แค่นั้นแต่พี่เพิ่มไป
แต่เราขยายยืดออกไป
ขยายความไป
ให้มันจบ
ขยายความไป
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเป็นยังไง
ฮะ ก็ได้พี่หนุ่มมาเล่นด้วย
พี่ว่า
ทนายแก้วนี่
เออทนายแก้วพี่หนุ่มกรรชัย
ครับ
ต้องเอาทีละคนดีกว่าไหม
เออ
ไล่ๆไปทีละคนเพราะ
ดีดีดี
อย่างแรกทนายแก้วนี่เป็นทนายจริงๆด้วย
ใช่ครับ
นะ
ผมเป็นทนายจริงๆครับหมด
ในบทก็เป็นทนาย ในบทก็เป็นทนาย
ชีวิตจริงคือทนายก็คือ
ชีวิตจริงเป็นทนาย
ในบทเป็นทนายไหม
ไม่ในบทเป็นครูครับ
เป็นครู
เป็นครู
อ๋อ
ชื่อว่าครูแก้วรัชดาเป็นเพื่อนกับ
เป็นดาราครั้งแรกในชีวิต
ถูกใช่ครับใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
ตั้งแต่เกิดมาเป็นแต่ทนายขึ้นศาลอย่างเดียว
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เขาอยู่โหนกระแสกับพี่หนุ่มทุก
ใช่ครับ
ก็ใช่เห็นไงแต่หมายถึงว่าที่มาเป็นดาราเล่นหนังอ่ะ
วัน
ครั้งแรกเลยครับพี่มด
ใช่
แล้วไปจีบมันยังไงทำไมถึงตกปากรับคำมาเล่นกับพี่พศ
ก็
ก็
น่าจะมากับพี่หนุ่มมั้ง
อ๋อ
พี่หนุ่ม
แล้วก็บอก
ใช่ครับ
ชวนมา
พี่แก้วบอกเล่นด้วยอะไรอย่าง
ใช่ครับ
อ๋อพี่หนุ่มชวนมาเหรอครับ
เงี้ย
ครับ
อ๋อทนายแก้วอยากจะเล่นเองเลยขอมา
ไม่
คือยังไงเนี่ยเรื่องราวเป็นอยู่ดีคุณมาเล่นหนังได้ยังไง
นี่ยังไง มันมาได้ยังไง
คือมันมีพี่พศก็เลยเราไปออกรายการด้วยกัน
ใช่
วันนั้นที่โหนกระแส
ครับ
เอาเธอไปออกรายการของกระแส
ใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็มีการพูดคุยกันบนโต๊ะครับ
อืม
แล้วก็เลยผมอยู่ด้วยก็เลยมีการรับปากตกปากรับคำกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออ
อืม
เล่นยากไหมครับ
ยากมากครับ
การแสดง
น็อต
กี่เทคผมเห็นหลายคลิปนะ
พดด่าไหมพดด่าไหม
กี่เทค
พดด่าอยู่แล้วพดเป็นผีบ้าอยู่แล้ว
ด่าทนายแก้วเหรอ
ไม่ด่า
ด่าไหมด่าเนี่ยนะเราด่า
เก่งเก่งเก่ง
ด่าสิกูไม่ไหวมันจะต้องมีกูไม่ไหวแล้วกูกลับแล้วกูรู้จักดี
ฟ้องไหมทนายฟ้องไหม
ไม่มดก็คือมันไม่มีบทไง
ไม่มีอยู่แล้ว
เออ
มันไม่มีบทน็อต
อ้าวไม่มีบทเลยครับ
ไม่มีบท
ไม่มี
แล้วเล่นกันยังไงอ่ะ
วิธีการกำกับคือยังไงคะทนายแก้ววิธีการกำกับของคุณพจน์อานนท์นี่เขายังไง
อ้าวมึง
คือจะพูดอะไรพูดไป
เออ
ไม่ใช่จะบอกให้เขาพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่พี่แก้วเขาจำไม่ได้เอง
แต่มันต้อง
มึงเล่นละครอ่ะ
โอ้โห พี่ก็
มึงมีละครมึงจะมีบทที่พวก
พูดไป
ใช
มึงอ่านกันใช่
ใช่มันจะ
่
ไหม
มีบทละคร
ต้องมีสิ
ของพจน์ไม่เคยมีบทตั้งแต่พจน์อยู่วงการตั้งแต่พวกเรายังเป็นเด็กน้อยจนถึงพวกเราแก่กันแล้วเนี่ยคิดดู
ไม่มีบทละคร
พจน์ไม่เคยมีบท
แต่ร้อยล้านทุกเรื่องนะ
ก็ใช่ไง
เออ
ก็กูบอกว่าไงวันนี้สังคมจะเปลี่ยนเป็นสังคม TikTok สังคม Facebook สังคมไฮฟงไฮไฟที่ผ่านมาพจน์อานนท์ก็ยังอยู่ได้อะ
เออ แต่หนังพจน์ยังร้อยล้านทุกเรื่องเออ
ครับ
จริง
ไม่ใช่พี่แก้วเขาบอกให้พี่แก้วพูดอย่างนี้อย่างนี้พี่หนุ่มตอบอย่างนี้อย่างนี้แต่พอพี่แก้วเขาถามว่าเวลาเล่นหนังมันต้องพูดซ้ำไงเวลาย้ายกล้องอ่ะเปลี่ยนมุมกล้องก็ต้องพูดซ้ำพี่แก้วเขาก็ไม่เคยเล่นเขาก็ถามต้องพูดซ้ำเหมือนเดิมด้วยเหรอแล้วก็ตอบ
อ่า อ่าเปลี่ยนมุมกล้อง
ใช่คือพี่มดอย่างนี้เราจะบางทีเราออกรายการมันตัดต่อได้ไงครับ
อ่า
แต่นี่เขาต้องให้ผมพูดใหม่ประโยคใหม่
อืม
พูดซ้ำๆกัน
เหมือนเดิมๆเล่น
เล่นเหมือนเดิม
อะไรอย่างนี้ครับ
เดิมๆซ้ำๆว่าเราเล่นอะไรไป
แล้วเราจำไม่ได้ไง ใช่
เราจำไม่ได้
เรา ตกใจซ้ำแบบอีกครั้งแรกไม่ได้ไงครับ
เออครั้งแรกคือมันตกใจจริงไปแล้ว
ตกใจจริงไปแล้ว
พอจะตกใจครั้งไม่เหมือนจริงแล้ว
มันไม่เหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
คิดถูกคิดผิดที่จะไปร่วมเล่นหนังเรื่องนี้
เขาพี่เขาก็ได้ประสบการณ์
ประสบการณ์
ประสบการณ์ครับประสบการณ์ก็
ก็สนุกสนุก
อืม
สนุกสนุกครับ
มันก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตอะเนาะ
ใช
ใช่ครับใช่ครั่บ
ที่เราได้ไปร่วมหนัง
ครับ
อืม
ร่วมเล่นหนังแล้วเป็นผู้กำกับที่แปลกที่สุดในโลกด้วยค่ะ
แปลกมากครับ
กล้าพูดว่าเขาเป็นผู้กำกับหนึ่งเดียวที่ไม่มีบทและแปลกที่สุดในโลกจริงๆได้ประสบการณ์ดีๆอะไรมาบ้างคะ
ครับ
ดีๆใช่ไหมเน้นดีๆนะทนายแก้วเน้นดีๆ
คือหนึ่ง ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราต้องปรับเปลี่ยนนะครับคือเราไม่เคยเจออย่างนี้จริงๆเรื่องของเวลาเรื่องของคิว
เวลาคือตรงเวลาเป๊ะ
ไม่ครับ
นัดกี่โมงคะทนายแก้ว
นัดบางทีนัด9 โมง
ถ่ายกี่โมง
เออ
เข้ากี่โมงคะ
ถ่ายเกือบเย็นครับ
เห็นไหมล่ะ
โอ้โห
ไม่มันต้องแต่งหน้าทำผม
เดี๋ยว
โอ้แต่ง
ไง
ฉันรู้สไตล์เธอโบ๊ท
หน้านานหน่อยหนังผีหนังผีแต่งหน้านานหน่อย
ฉันรู้อีหมอปลาต้องแต่งหน้าทำผมไหมคะ
ไป6 โมง
ถ่ายกี่โมงคะ
6 โมงเช้า
พี่พจน์นัดผม6 โมงเช้า
ถึงถ่ายกี่โมงคะ
พอถึงตี 1พี่พจน์ถามว่าหมอปลามาทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
จริงเนี่ย นัด6 โมงเช้า
หมอปลามาทำไมแล้วหมอปลาตอบกลับไปว่า
ใช่
ก็พี่พจน์ได้มาครับ
ให้มากี่โมง
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
ผมออกจากเพชรตี 3นะพี่
โอ้โหเพื่อมาถึงกองให้ทัน
เพชรบุรี
เพื่อมาถึงกองให้ทัน6 โมงเช้า
ไม่แล้วมาไม่มาแต่งเป็นผีตั้งแต่6 โมงเช้าถึง5 ทุ่มอ่ะแล้วก็ถ่าย
หรือไม่ได้ถ่าย
ลืม
โอ้ย
โอ๊ย
พี่มดดำไม่ใช่นะพอพี่รอบแรกแต่งผีเสร็จพี่พจน์ก็บอกว่าเฮ้ยมึงแต่งผีแบบนี้มันไม่ได้ผีต้องน่ากลัวชุดมันต้องสกปรกหน่อยแกตอน5
เออ ไปแก้ทำไม เออ
ทุ่ม เขาคิดว่าผมคิดว่าน่าจะได้ถ่ายแล้ว
เออ
สักพักให้เปลี่ยนแต่งตัวอีกเพราะตัวเสื้อผ้ามันยังไม่น่า
ยังไม่
ยังไม่โดน
กลัวอีก
มอมพอ
ยังไม่โดน
พอแต่งเสร็จหมอปางมาทำไม
แล้วยังไง
เธอบ้าเนาะ
ไม่ใช่
อีบ้าอีผู้กำกับบ้า
ไม่ใช่เราวิธีการถ่ายเราต้องไล่ถ่ายไงแต่คนอื่นยังมันไม่เสร็จไงยังไม่ถึงคิวหมอปลาเข้าแต่มันหมดเวลาซะก่อน
อ๋อ
ก็เลยบอกหมอปลานั้นพรุ่งนี้มาใหม่ก็
เวลาเดิม6 โมงเช้า
เวลาเดิม
เวลาเดิม
โคกะโหลกครับพี่มดดำผมไป6 ครั้ง ผมถ่ายแค่3 ครั้ง
ไป 6 คิว
หมอปลาไม่เอาเล่นแล้วนะ
ถ่าย3 ครั้ง
ไม่มันอาจ
หมอปลาเล่นมากี่เรื่องแล้วอะ
เล่นหลายเรื่อง
หลายเรื่องแล้ว
อ๋อของพี่พลหลายเรื่องแล้วเหรอเออ
อันนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นอันนี้ไม่
แล้วไม่ชินเหรอ
ก็ชินแล้ว
ชินแล้วครับ
อ๋อก็เฉยๆนะเราก็หาผีป่าบไปเรื่อยๆนะตามกอง
ก็ชินแล้วคือ รู้ว่าวันนี้ไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายก็ได้อาจจะแต่งตัวเกิน
ก็เลยไม่ได้ติดใจอะไร
ทนายไพศาลมายังไงก่อน
เออทนายไพศาล
ก็พี่พศติดต่อไปครับ
ครับ
ทำไมถึงติดต่อทนายไพศาล
อ๋อก็หา character แบบ bad bad อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่เขาก็หน้าโหดสุด
อ่า โอ้
ก็มาเล่นเป็นแบบคนวางแผนฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
หัวหน้า
คือรับบทเยอะเลยรับบทเยอะเลยรับบทนี้
ใช่ใช่
เป็นลูกพี่พี่ป๋อง
อ๋อเป็นลูกพี่พี่
ครับ
เป็นลูกพี่ป๋
ป๋อง
แล้วเป็นหัวหน้าโจร
องอีกที
เป็นหัวหน้าโจร
เป็นหัวหน้าโจร
แต่ชีวิตจริงเป็นทนาย
เป็นคนจัดการกันใจ
อ๋อ
และชีวิตจริงเคยผ่านงานวงการนอกจากออกรายการนะเคย
เป็นมีอีกเรื่องหนึ่งครับก็หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง
อ๋อก็ของพจน์อีกนั่นแหละ
อ๋อเคยเล่นแล้ว
ครับเล่นแล้ว
อ๋อก็เคยเล่นมาก่อน
เคยเล่นมา
เล่นแล้ว
แล้ว
แล้ว
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ไม่กดดันเท่าไหร่สบายๆ
ใช่ครับ กดดันฮะ
อ้าว
เพราะทำงานกับผู้กำกับโรคจิตใช่
เพราะ
คื
ไหม
วันสุดท้าย
ออธิบายอย่างนี้เหมือนกับหมอปลาเพื่อนผมเลยไป6
ฮะ
วัน
ครับ
ถ่าย3 วัน
เหมือนกันเลย
ไป6 โมงถ่ายตี 1
เป๊ะเลยอันนี้ได้ถ่ายอัน
6 โมง
แต่
นี้ไม่ได้ถ่าย
ต้องเน้นนะไม่ใช่6 โมงเย็น
6 โมง
6 โมง
นะอีน็อต
เช้า
เช้า
6 โมงเช้าถ่ายตี 1อีบ้าเอ้ย
ไม่แต่เราฟังวันสุดท้ายพี่หนุ่มมาให้คิวไงก็รีบทุกคนรีบพี่หนุ่มบอก2 ทุ่มจะกลับเราก็รีบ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 ทำเสร็จพี่ไพศาล5 ทุ่มพี่ไพศาลไม่ว่าพี่ยังอยู่นะพี่ยังอยู่
ต้องมาให้เห็นหน้าเดี๋ยวลืม
ลืมสุดท้ายพี่ไพศาลมาเลยให้ผีบีบคอแล้วตายเลย
เปลี่ยนตอนนั้นนะมดดำ
อ๋อไม่
จะบ้า
เขาเปลี่ยนตอน
พี่
ตาย
นั้นเลย
มดดำมาสนิทกับเขามานาน
ครับ
มดดำเห็นอย่างนี้ทุกเรื่อง
เพราะมันไม่มี
ว่า วันดีคืนดีถ้าดารามึงดาราดังๆด้วยเล่นไม่ได้พจน์ อานนท์สั่งฝ่ายพ็อปสร้างควายให้ควิดตายก็มี มึงกูอยู่กับนางมานานกูรู้
ไม่ใช่
ไม่ต้องบอกว่าพีคที่สุดคือช็อตนี้ทั้งวันไปถึงจบคนสุดท้ายด้วย พี่ไพศาลมานี่เลย พี่ไพศาลบีบคอตายเลย
เห็นไหมล่ะเป็นอย่างนี้จริง
ให้ใครบีบตัวเอง
ไม่
เธอรู้ป่ะ
ให้ผีมา
ให้ผีบีบ
ให้ผี
บีบ
ให้ผีบีบแล้ว
มาบีบคอตายเลย
ฉันรู้จักกับพจน์
จบเลย
อานนท์มาฉันว่า20 กว่าปีอ่ะฉันไม่เคยสะใจตอนเท่าไหร่รู้ไหมที่อีเนี้ย สั่งให้ยิงตายแล้วมันเสือกฟื้นอ่ะ
มันไม่ยอมตาย
กูชอบ
ไหนเล่าเหตุการณ์
ใคร
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
อีโจลงไง
โจโล่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ให้
อีโจโล่งรอด
มันยังไง มันยังไงโจโล่งไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
มันไม่ยอมตาย
เล่นรอดถูก
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บบอกกันเลยว่ามันเดินกลับมาบอกผู้กำกับอ๋อผมตายไม่ได้เพราะตายเดี๋ยวผมหมดซีนไม่ได้ออกกล้องเลยครับ
ไม่ยอมไม่ยอมหมดไม่ยอมหมด
มันไม่ยอมตาย
ไม่ใช่ไอ้จูโร่มันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้หลายเทคมากเล่นไม่ได้จนปวดหัวจนแบบโอ๊ยจูโร่เดี๋ยวมึงเดินเข้าไปในห้องนี้นะแล้วกูทำเสียงปั้งแล้วมึงก็ไม่
แล้ว ยังไง
ตายเลย
ต้องออกมาเลย
จบ
มันก็ไม่ยอมมันก็เดินออกมาไม่ยอมมันบอกเอ้ากูบอกสั่งให้มึงตายไงเพราะเสียงปั้งไปแล้วไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมมีบทน้อย
แค่นี้เลย
ไหนเล่าเหตุการณ์นั้นฟังในตัวโลกเป็นยังไงนะยังไงวะตัวโลก
คือให้เลย
หมายถึงว่ากลัวมีบทน้อย
จริงไหม ยังไงตัวโลกเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ประทับใจมากครับ ก็รู้สึกว่า
ประทับใจมากครับ
โดนพี่พจน์แบบผมก็ยังสู้ไงเพราะว่ากว่าจะมีโอกาสได้มาเล่นพี่พจน์มองเห็นโอกาสเราก็อยากจะไม่อยากยอมแพ้ตัวเองครับ แต่ที่ประทับใจที่สุดที่
มึงเครียดทำไมอ่ะ
จริงจัง
จริงจัง
อ๋อ
มี
จริงจัง
จริงจัง
ครั้งนึงที่แบบพี่ที่ต้องเดินมาให้พี่แจ๊สยิงตายครับแล้วอันนี้ผู้กำกับทุกคนจะจำได้หมด
จริงจัง อ๋อ
แล้วก็คนในกองหัวเราะฮากันทั้งหมดก็คือ มึงเดินไปตรงนี้นะ ให้มึงตายเลย ผมก็จะ action ผมก็เดินไม่ยอมเดินฮะ
กลัวตายเหรอ
พี่พจน์บอกทำไมไม่เดิน ผมยังไม่อยากตายครับพี่พจน์ คนหัวเราะหมดเลยครับ
มันทำดี
เลย
คิดดู
จริงสู้ได้
แต่ว่า จริงฉันบอกจริงๆพจน์ต้องเจอคนอย่างนี้แหละปาเข้าใจไหม
ปวดหัวไหมพี่พศ
พจน์ต้องเจอคนอย่างเงี้ย
ปวดหัวไหม
ปวดหัว
ปวด
แล้วสุดท้ายยอมตายไหมกี่วันตาย
มันไม่ยอม
มันไม่ยอมตายจนจบเรื่องเลย
ไม่จบ อีน็อต
ผมมาสู้อ่ะรอดว่ะ
คือมันไม่ยอมตายคือบทให้ตายไงมันก็ไม่ตาย
ไม่ยอมตายอยู่จนจบเรื่อง เป็นคนเดียวที่อยู่จนจบ
ใช่
แล้วเธอทำไมยอมอ่ะที่อย่างนี้ทำไมยอมมันล่ะ
เรื่อง
ไม่ก็มันสงสารมันไงมันอุตส่าห์มาแล้ว
เนี่ยเห็นไหมมันต้องเจออย่างเงี้ย
เพราะว่าขนาดไม่ได้นัดมันมันก็มานะ อย่างวันเนี้ยไม่ได้นัด
วันนี้เหรอวันนี้เหรอ
เอาวันนี้ไม่ได้หรือเปล่า
วันนี้ไม่ได้นัดมันมา
อันนี้ขอพูดเลยต้องพูดกับมันมันถามผมว่าพี่ไพศาลเมื่อ2 วันที่แล้วพี่ไปไหนพี่ไปถ่ายมิวสิกกับมันอ๋อพี่ไปกับพี่พศพอดีเขาเชิญไปพี่มดดำเดี๋ยวผมมาด้วยพี่ แล้วถามกี่โมงแล้วแม่งทักไลน์มากี่โมงพี่ 3 ทุ่มครึ่งมันมาถึงปุ๊บมันเดินเข้ามาพี่ไพศาลชวนมาพี่พศถามผมว่า
มึงมาทำไม
ชวนมันมาเหรอ
แน่นอนอีกหนึ่งคนพี่พอสนี่คือแบบรวมแบบแต่ละคนอันนี้แค่3คนแรก4คนแรกนะอย่างอีกคนหนึ่งเน็ตไอดอลดาว TikTok import มาจากบุรีรัมย์เลย
โอ้ย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
โอ้ย
มาจากบุรีรัมย์ปกติใช้ชีวิตอยู่บุรีรัมย์
ปกติใช้ชีวิตอยู่บุรีรัมย์ครับ
ทำอะไรอยู่ที่บุรีรัมย์คะหนู
ก็เป็นดาว TikTok ขายของออนไลน์อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหนูก็ขายของออนไลน์อยู่ในบ้านนี่แหละก็ถือนางดังมากอยู่แล้ว
ใช่
โอ้โหเขาเป็นอันดับ
เพชรปากปลาร้าหน้า
อันดับ
หนึ่ง
เป๊ะ
ไม่แล้ววันนั้นวันที่พี่พศติดต่อไปคือตอนนั้นหนึ่งไปเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะแล้ว
หนึ่ง
ค่ะ
ก็พี่พศก็มีการ direct มาทาง TikTok ว่าอยากให้มาร่วมงานด้วย แล้วก็ดีใจมากเพราะว่า
โอ้
เราดูหนังพี่พจน์มาตั้งแต่เราเป็นเด็กเนาะพี่มดก็รู้ๆอยู่ก็เลยแบบตัดสินใจแบบมาร่วมงานกับแกแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย
ไม่ต้องคิดเลยมาเลย
แต่ขออย่างเดียวว่าหนูต้องได้เป็นนางเอกของเรื่องนี้พี่พจน์ก็เลยโอเคซึ่งในหนังเรื่องนี้จะมีนางเอกอยู่3คนที่เป็นสาวประเภท2ก็คือมีหนูมีน้องนาราใช่ไหมคะ
อ่า เออนารา
อ๋อนาราด้วย
ใช่แล้วก็มีแม่
เกิดฉันรู้เรื่องนาราแล้ว
ไม่จะเล่าให้ฟังตอนที่มันมาเนี่ยมันไปโทรไปแบบไปขิงหน้ารางว่านี่ฉันจะไปออกรายการมดดำไปรายการแฉกับมันอยากออกมา
เออ
ไม่ก่อนวันนี้หนูบอกนาราว่านาราวันนี้จะมาออกแฉนาราจะมาด้วยไหมลูกแม่ไปเหอะหนูไปหลายรอบแล้วรายการแฉ
พี่
โอเคกันแม่ไปเองก็ได้
อ๋อนางขิงกันเหรอเธอ
ได้ขิงไง
ใช่เป็นการขิงกันก็รู้สึกดีใจที่พจน์ชวนมาเล่นเรื่องนี้แล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่นบทในหนังเรื่องนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าหมู่บ้านโคโลกกระเทย3คนนี้เป็นตัวเปิดเรื่องแต่จะเปิดยังไงต้องไปรอดูในโรงภาพยนตร์เลย
เอ อนางเป็
เห็นไหม
ใช
น
เห็นไหมนางสรุปเป็นนะ
่
ไม่ในรายการมีสาระใน
เออ
TikTok ไม่ได้เลยนะ
แล้วอย่างที่ว่าก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ยคุณเพชรก็เป็นคนร้องด้วย
ไม่เพลงนี้เป็นน้องยูโรค่ะร้องใช่
ไม่ใช่ ยูโร
อ๋อ
อ้าวแล้วเพลงที่ร้องในลิฟต์อันนั้นคือ
แต่ส่วนมากหนังพี่พจน์จะเอามีมของพี่เพชรเข้าไปใส่ในหนังเนื่องจากว่าแต่ก่อนเราจะดังมากไอ้คำว่า support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยซึ่งดาราในวงการคนในวงการก็ไปพูดเยอะก็เลยก็ได้เอามาใช้ในหนังเรื่องนี้ด้วยก็ฝากไปดูกันด้วยกับวลีเนี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ใช้หมด
เห็นไหมล่ะยุคสมัยจะเปลี่ยนไปพจน์สามารถใส่ได้หมด
ใส่ได้หมดทุกอย่าง
ใส่หมด
ก็มึงคิดดู
ทันยุคทันสมัยหมด
หนังถ่ายเสร็จแล้วตัดต่อแล้วกระเทยตีกันนางยังเปิดกองถ่ายใหม่แล้วใส่ไปในหนังได้
นี่ไง
และอีกอย่างอ่ะด้วยความที่หนูใหม่สุดหนูไม่เคยเล่นหนังกับแกเนาะหนูก็ไม่รู้ว่าการเล่นหนังกับพจน์อานนท์ต้องแบบสมมติว่านัด6 โมงเช้ากว่าจะได้ถ่ายทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นกับหนูแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ๋อ
เออ
ว่าหนูเป็นคนแรกจริงๆนะที่ไปกองแล้วจะได้สวัสดีพี่พจน์ทุกเช้าตอนกินข้าว
แล้วหนูได้ถ่ายกี่โมงลูก
ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม
ยังดี
ยังดีกว่าอีหมอปลา
นี่ตีหนึ่งไม่ได้ถ่ายนี่ไม่ได้ถ่าย
บางทีหนูกลับบ้านเลยวันนี้ไม่มีคิวเธอเธอเอาเงินไปเลยแล้วก็กลับบ้านเลย
ไม่ใช่จะจ่ายเงินเขาหมด
เธอ
ใช
นะ
จ่ายเงิน
จะ
่
แต่เธอเงินเหลือเนาะ
จ่ายเงิน ไม่ก็ต้องจ่ายทุกคนสิ
กองถ่ายเธอเงินเหลือ
อ๋อ
เพราะว่า
ไม่แต่เงินเธอเหลือเนาะเธอ
แต่นับเป็นคิวเนอะ นับเป็นคิวไม่ซีเรียสรอได้
เขานับเป็นคิวอยู่แล้ว
นับเป็นคิวรอได้
เราจ่ายเงินหมดไม่ได้แบบมาแล้วไม่ได้จ่ายเพราะว่าเราก็เขาก็มาทำงานแล้วแต่บางทีมันไม่ทันไงแป๊บแป๊บแดดหมดแป๊บแป๊บอะไรอย่าง
เข้าใจ
ฝน
เงี้ย
เพราะถ่ายหนังมันยากกับถ่ายละครนะพจน์
ตกอีก
ใช่ใช่
นะมันหลายมุมหลาย
แล้วอย่างในหนังอะหนู
ใช่
กล้องอะไรเงี้ย
จะที่แบบพี่พจน์แกสั่งให้หนูแบบขับมอเตอร์ไซค์อะ
ก็ถามพี่แก้วสิยากไหมพี่แก้วเล่นหนัง นี่
ขับมอเตอร์ไซค์อยู่งั้นละ10 กว่ารอบอะไม่ได้สักที
เอาอีนี่แย่พูด
ชี้ออกแชร์ชี้ออกแชร์
นางซื้อนะออก
เชื่อแชร์
ไม่ชี้ออก
เอาเหรอวันนี้เธอขิงนาราไปแล้วเนาะ
นาราขิงหนูค่ะ
นาราขิงหนูนะ
นาราขิงหนูค่ะ
อ๋อทนายแก้วเนาะสนุกดีเนาะเรื่องนี้เนาะ
สนุกมากครับ
ให้กลับไปเป็นทนายกับดาราเอาไหน
เอาเป็นทนายดีกว่า
ทนายดีกว่า ทนายไพศาลอ๋อแต่นี่เล่นหลายเรื่องแล้วไม่ตื่นเต้นแล้ว
หลายๆเรื่องแล้วชิวๆแล้ว
ไม่แม่แล้วสองหนุ่มอ่ะดูสิหน้าใสกิ้ง
อ่ะ
น้องดรีม
เลย
ครับผม
อ๋อรุธเนี่ยน้องดรีมนี่ตั้งแต่สมัยรุ่นอีเดฟเลยนะ
ใช่ใช่พี่ใช่ครับ
ถูกต้องไหมไอเดฟไอโอ๊ต
เดวิด โอ๊ตใช่ใช่ครับใช่
ไอโต้ง
ใช่
ครับพี่
เอาตั้งแต่รุ่นนั้นเลยเหรอ
ใช่เลยฮะ
ใช่
แล้วยังอยู่กับพจน์คนเดียวคนอื่นก็ไปกันหมดแล้วอยู่ทำไมลูก
อ่าอยู่ตอนแรกตอน
ไม่เขาไม่ได้อยู่แต่เขามาเรียกมาทำงานบ่อยๆ
ใช่เพราะผมเปลี่ยนชื่อเป็นคนึงพจน์ได้ถ่ายหนังกับพี่พจน์เลย
ทำไม
ตอนแรกผมชื่อสุภกิจนะพอเปลี่ยนคนึงพจน์อ้าวได้มาถ่ายหนังกับ
เปลี่ยนชื่อ
คนึง
คนหนึ่ง
พี่พจน์เลย
พจน์คนึงพจน์
พจน์ไอ้พจน์นึกถึงตลอดเวลา
อ๋อคิดถึงไอ้แค่บอสคิดถึงตลอดเวลาจริงๆแล้วอย่างที่บอกตอนนี้เป็นศิลปินด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็ร้องแรปนั่นแหละ
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้แรปเหมือนอีโจลงใช่ไหมลูก
แรปเหมือนกันแรปเหมือนกัน
แรปเหมือนกัน
รู้จักกันรู้จัก
อ๋อรู้จักกัน
ใช่ครับ
มันชวนไป feat หรือยัง
อะไรฮะ
มันชวน featuring ยัง
เอ้ยแต่มันมีเพลงที่ทำด้วยกันอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ทำหลายคนมากเลย
ยอดดูเท่าไหร่25 คน
วันนี้แจ็คแบ็คโฮมาด้วยเพลงนี้
ใช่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 ครับ
โปรโมทฮะ
โคกะโหลกนี่ผมเตรียมแรปให้โคกะโหลกเลยวันนี้ครับ
อ๋อมีแรปโคกะโหลก
เดี๋ยวแรปบอลจบ
เดี๋ยว
แรปบอลจบผมเตรียมมาเลยวันนี้โหดๆเลยครับ
เอางี้นะเดี๋ยวเราจะ
กลัวมาก
เดี๋ยวคุณโจโล่งจะแรปใช่ไหมคะแล้วคุณพี่เพชรเนี่ยจะเดินเพื่อเหมือนกับว่าเป็น group movement นะคะขอเชิญยืน
เดี๋ยวเพิ่มมีน้องอีกคน
นึงน้องแซฟ
น้องแซฟ
ใช่ไหมน้องแซฟนักทวีเหรอ
น้องดีน้องแชมป์
น้องแซฟ
น้องแซฟน้องแซฟหนูไปรู้จักพี่พจน์ตั้งแต่เมื่อไหร่หนูเองเรียนอยู่มกรุงเทพ
ใช่ครับยังเรียนอยู่ครับ
แล้วไปรู้จักพี่พจน์ที่ไหน
พี่พจน์ทักใน IG มา
อ๋อไปเจอ IG
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่เขาม.6
อุ้ยอ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่ม.6 เล่นเรื่องนี้เล่นเป็นน้องของแจ๊ดกับยูโร เป็นน้องคนเล็ก
เรื่องแรกผมเล่นไวเป้ง
ไม่ใช่
ไวเป้ง
ไวเป้ง
ก่อนใช่ไหม
อันนี้เป็นเรื่องที่สองของผมครับ
เรื่องที่สองเนอะ
แสดงว่าพี่พจน์เขาทักหนูตั้งแต่หนูอยู่ม.6 เลย
ใช่ครับ
ครั้งแรกรู้สึกไงบ้างลูกพี่พจน์ทักมา
ตื่นเต้นไม่รู้ว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าก็ลองไปดู
เพราะทำไมหน้าเปลี่ยนตลอดเหรอเวลาเขาทักเลยไม่ใช่ตัวจริงหรือเปล่า
ก็พอไปดูก็ใช่พี่พจน์ก็เลยลองมา cast มาดูครับ
แล้วอย่างหล่อๆอย่างนี้ต้องรอนานไหม6 โมงเช้าถึงตีหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
รอเหมือนกันเหรอ
ยิ่งเป็นเด็กพวกนี้ยิ่งรอนาน
ยิ่งรอนานเลยใช่ไหมแล้วตอนที่เล่นตอนเราเล่นน่ะเรารอนานไหม
กูไล่ผู้กำกับกลับบ้านค่ะแล้วกูกำกับ
เอง
ไม่เขาต้องรีบไปแต่กลางวันเพราะว่าเขาต้องรีบเลือกช่างแต่งหน้าเอง
เดี๋ยวฉันแบบอ๋อพจน์เยอะนักเหรอกูกลับบ้านไปค่ะพจน์ปวดกูกลับอ๋อกลับกูก็กลับเองก็ได้ค่ะกูไล่ผู้กำกับบ่อยมาก
เลิก
กำกับตัวเอง
กำกับตัวเองเล่นเองจะคัดเองปิดกองเองด้วย
ดีเจ๋งกว่าต้องเจอคนแบบนี้เพราะถ้าหนูต้องเจอคนแบบนี้
อ้าวจะให้โจโร่งรับแรปเหรอ
ก็แรปสิแล้ว
ปิดเบรก
ก่อนเบรกไหมมาโจโร่งมา
ให้เหรอ
อ๋อมึงไม่ปฏิเสธ
เอาเขายังไม่ยอมตายเลยนี่โอกาสของเขาแล้ว
มดบามเคยเชิญมันมาเนี่ย
และมันต้องมีแบบสาวเซ็กซี่อยู่ในเพลงถูกค่ะพี่เพชรใช่อย่างนั้นเลย
โอ้ยนานแน่
ขอไมค์เซ็กซี่ด้วยไมค์เซ็กซี่ด้วย
เอากล้องมึงให้เขาถ่ายยังกล้องมึงอะกล้อง
พร้อมนะครับ
อ๋อพร้อมแล้วมีคนถ่ายมาได้ไหมล่ะ
พี่จะทำยังไงบ้างครับอย่างนี้เลยครับพี่
เซ็กซี่เลยค่ะพี่เพชร
อะไร
เอาละเอามา
เอาให้ on air ได้นะ
นานนะมด
หมู่บ้านโคกะโหลกหมู่บ้านโคกะโหลกหมู่บ้านโคกะโหลกริมแล้วโหดแล้วอยู่ในโหมดหมู่บ้านโคกะโหลก รับอยู่ในโหมดถึงเวลาต้องใส่แบบโหดๆวันนี้คนต้องตอบโจทย์ ไปดูสิครับหมู่บ้านโคกะโหลก วันนี้แม่งหนังแม่งสุดแม่งไม่มีคำว่าสงบสุขมันอยู่ในโบสถ์
อะไรอะ
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียเวลา
ไปสุดโหดครับผม
โลด
โคกะโหลก
โลดวัดโคกะโหลกค่ะ
แน่นอนนี่คือนักแสดงจริงๆเราอาจจะเห็นเขาอยู่หน้าจอนั่นแหละ
ช่วยเหลือคนบ้าง
อะไรมากมาย
แต่วันนี้แสดงแล้ว
อย่างที่บอกทนายไพศาลได้ประสบการณ์อะไรดีๆจากคุณพจน์ อานนท์บ้างคะ
ความอดทนนะ ความอดทน ความอดทนแล้วก็
ฝึกความอดทน
อันนี้รายการเผาพจน์ อานนท์หรือเปล่า
แล้วก็เป็นการถ่ายหนังที่ไม่มีบทจริงๆ
ไม่มีบทของทนายก็ไม่มีบทเหรอ
เขาซ้อมว่าพูดอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเขา อารมณ์ไม่ดีเขาจะเป็นอีกบทหนึ่งเลย
เปลี่ยนบททันทีเลย
มันจะต้องมีไอ้อะไรมาสักอย่างแล้วก็เปลี่ยนบทไปเลย
หนูล่ะลูกเป็นไงบ้างคุ้มค่าจากการที่มาจากบุรีรัมย์ไหม
ภาพยนตร์
สำหรับหนูสนุกมากเพราะว่าพี่พจน์เป็นคนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีบทอยู่แล้วเพราะเราติดตามผลงานเขามาอย่างเช่นว่าฉากเนี้ยเราพูดคำนี้ไปถ้าชีไม่ happy ฉากหน้าเอ้าเปลี่ยนคำพูดอีกแล้วอะไรเงี้ยแกจะเป็นคนแบบนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าทำงานกับพี่พจน์ไม่เข้าใจแกก็จะไม่ happy แต่หนูเข้าใจแกหนูก็มีความสุขที่
เขาเตรียมความพร้อมที่สุดนะ
ใช่
ศึกษามาก่อนว่าพี่พจน์ไม่มีบท
แต่รอบหน้าหนังเรื่องต่อไปหนูรู้แล้วถ้าหนู
เรื่องต่อไปว่ะนาง
ไม่พี่พจน์หนูมีอีกเรื่องนึงคือหอแต๋วแตก
เล่นหอแต๋วแตกด้วยใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ตอนหนูรู้แล้วว่าต่อไปรัดหนู7 โมงหนูจะมา10 โมงเช้าก็ได้
คิดดูแล้วหอแต๋วแตกทำเป็นเหมือนหนังจีนอ่ะ มึงคิดดูว่าจะนัดกองตั้งแต่กี่โมง
แต่งตัวเสร็จก็3 โมงเย็นแล้วอ่ะ
แต่งตัว
ทนายแก้วให้เล่นหนังอีกเอาไหมคะ
คิดดูก่อนครับพี่ครับ
ไอ้เล่นหนังเล่นละครอีกไม่เอาแล้วเนาะ
น่าจะเกรงใจคนอื่นเขาครับพี่มด
ทำไมโดนหลายเทคเหรอ
ไม่เขาเล่นไม่ได้ไงแล้วพี่หนุ่มก็เทคกันเองเลย
ใช่ครับพี่หนุ่มก็เลยบอกว่าแก้วอุ้ยอะไรบ่อยๆ
ต้องพูดอย่างนี้
ลองอย่างนี้ผมก็ผิดบ่อยอะครับพี่มดก็คือบางครั้งเราจะตกใจซ้ำๆบ่อยๆมันทำไม่ได้แต่เราก็พยายามทำให้ตกใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจ
หมอปลาเรื่องหน้าเอาอีกไหมฮะ
เอาคนนี้
อะไรเพิ่งจะไปถ่ายมาเมื่อคืน
เมื่อคืนก็ถ่ายอยู่
ตอนนี้พี่พจน์เรื่องอะไรผมกับทุกเรื่องกับพี่พจน์แล้ว
ผูกปิ่นโตแล้วบ้านพจน์ อานนท์เปลี่ยนชื่อไหม
เมื่อวาน
พจน์ได้ไหม
เมื่อวานก็เพิ่งไปถ่ายเฮงเจียแจ๊ดมา
ไปเฮงเจียด้วย
แจ๊ด
อีกเรื่องหนึ่ง
หนังใหม่ถ่ายอยู่
เธอถามที่ว่าหนังที่เขาสร้างอีกกี่เรื่องเธอบอกประชาชน
อ๋อก็มีเฮงเจียกำลังถ่ายอยู่มีเฮงเจียแจ๊ดหอแต๋วแตกกำลังจะปิดกล้องแล้วอีก2 คิวแล้วก็เหลือ ไอ้เต้า เอวหวานให้ลูกน้องทำก็ช่วยกัน
อันนี้คือปีนี้นะเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนี่ยปีนี้ที่ยังเหลืออีก2 เดือนเนี่ย
แล้วก็โคกะโหลกจะเข้าดิวันที่
โคกะโหลกจะเข้าเนี่ยวันที่6นี้แหละ
อ่ะให้ทั้ง4ท่านฝากก่อนแล้วกันฮะโคกะโหลกจะเข้า6 พฤศจิกายนนี้
ก็ฝากด้วยนะครับก็คือเป็นผลงานแรกของผมจริงๆ
ครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่าอาจจะดูแบบเคอะๆเขินๆบ้างก็เป็นออกมาจากความตั้งใจจริงๆก็ฝากเรื่องของโคกะโหลกด้วยครับ
ครับ
อ่ะหนูเชิญ
อย่างที่รู้กันนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากรายการ The Shock เนาะพี่โมดแล้วก็พี่พจน์ก็เอามาทำเป็นหนังแล้วก็อยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้สนุกมากแล้วก็ที่สำคัญคุณไม่ควรพลาดจริงๆคุณจะได้เจอผีหลากหลายรูปแบบและที่สำคัญเป็นผลงานเรื่องแรกของดิฉันด้วยนะคะก็ฝากทุกคนไปดูกันด้วยค่ะ
โอ้โหนี่เป็นนักแสดงอาชีพ
ก็ฝากด้วยนะครับทีมงานทุกคนตั้งใจมากนะครับโดยเฉพาะพี่พจน์ตั้งใจทำเรื่องนี้เต็มที่ครับทุกคนทุ่มเทมาก
ครับ
อ่ะหมอปลา
คือปกติผมมาเป็นคนปราบผีส่วนเรื่องนี้ผมเล่นบทเป็นผี
เล่นเป็นผี
ก็อยากให้ทุกคนน่ะดูว่าเวลาหมอปลาไปไล่ผีกับตอนเป็นผีมันจะแตกต่างยังไงก็ฝากทุกคนด้วย หนังเรื่องโคกะโหลกครับ
เนี่ยน้อง
หนุ่มๆข้างหลังบ้าง
โจโล่งต้องฝากกับเขาไหมครับเธอต้อง
โจโล่งฝากหน่อย
ก็เป็นหนังเรื่องแรกที่ทำให้ผมมีรอยบาดแผลที่ผมยอมเสียสละจิตวิญญาณที่พจน์อานนท์ผมเต้นทีเดียวผ่านที่พจน์อานนท์ตบมือแต่ผมจะให้ด้วยหัวใจด้วยจิตวิญญาณ
ไม่ พวกเขาให้ทุ่มไปเฉยๆมาสุกพุ่งไปบ้านพังหมดเลยอ่ะ ฉากเขาพังหมดเลยอ่ะ
ชีวิต
เลยได้แผลเป็นมาเลย
เต็มร้อย
ตรงนี้จะจดจำชั่วชีวิตว่าผมรักพี่ครับ
ไม่ใช่กูให้มึงพุ่งตัวมึงเสือกไปทำฉากเขาพังเขาไม่ด่าให้ก็บุญแล้ว
ครับเพราะว่าเสียสละเพราะว่าตอนนั้นพี่พจน์อานนท์โกรธแบบว่าคนที่ทำ
เดี๋ยวเชิญได้ต้องรีบฝากเลยลูก
ก็ฝากด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าทุกคนแบบว่าตั้งใจกันมากครับผมแล้วก็ เรียกว่าเข้าไปถ่ายในบ้านร้างอะไรเงี้ยมันลำบากมากอะไรเงี้ยครับผมพี่พจน์ตั้งใจมากฝากด้วยนะครับผม
ครับน้องเล็กครับผม
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องหมู่บ้านโคกะโหลกด้วยนะครับคือผมเล่นเป็นน้องไม้นะครับเป็นยันเกตไม้นะครับก็คือมีพี่แจ๊สพี่ยูโรเป็นพี่ชายผมครับแล้วก็มีพี่เพชรเป็นนางเอกของผมครับ
อ๋อ พระนางวอเป็นนางเอกนะเธอ
จริงเหมือนกับแบบว่าหนังพวกหนังแบบเจ้าหญิงเจ้าชายอะที่จะมีจูบมีฉากแล้วมี love scene เป็นยังไงบ้างครับพี่เพชร
โคดีกว่าครับแต่จะโคยังไงเดี๋ยวไปดูในโรงหนัง
ว้าว
เราจะได้โคแน่นอนกับพระเอกคนนี้เดี๋ยวไปดูในโรงหนัง
จบปุ๊บจะกลายเป็นคน
ตอนแรกเป็น
ไปดูต้องไปดูกันคุณพจน์อานนท์ฝากหนังของคุณหน่อยฝีมือการกำกับอีกหนึ่งเรื่องของคุณ
ก็ฝากหมู่บ้านโคกะโหลกด้วยนะเพราะได้พวกพี่ๆเขามาช่วยเล่นนะฮะกันสนุกสนานแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพแต่ก็ทำให้หนังตลกแล้วก็สนุกได้นะครับหนังตลกก็คือถ้าเข้าไปดูหนังตลกถ้าหัวเราะสัก10 ฉาก20 ฉากอย่างเงี้ยก็คุ้มเลยครับตลกแน่นอนถ้าใครไม่ตลกให้มาด่ามดดำได้
เชื่อมือพี่พจน์เชื่อมือพี่พจน์
ครับ
6 พฤศจิกายน
ครับผม
มีทั้งพี่หนุ่มนะฮะมีพี่ป๋องกำพลมีแจ๊สมียูโร
มีนิกกี้ณฉัตร
มีกันจอมพลังมีคุณหนุ่มมาเล่นกันหนังเรื่องนี้ไปดูกันแล้วกันเรียกว่ารวมคนที่สังคมพูดถึงตอนนี้รวมอยู่หมดเลย
มีกันจอมพลังด้วย
ถูก6 พฤศจิกายนนี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติกับรายการนะฮะวันนี้
ขอบคุณมากเลยครับผม
ยินดีครับยินดีขอบคุณครับ